สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มากินซี้นดาดนำกันซี้นดาดดาดซี้นเด้อพี่น้องจ๋าส่วนเนื้อวัวนะคะ นี่ซี้นดาดเด้อพี่น้อง ประเทศลาวเขาเอิ้นซี้นดาดเพราะเขาเอาซี้นมาดาดใส่หม้อพี่น้องจ๋า
หมอจะคือไม่ใช่ไหม
อ้าวข่อยถอยมาใหม่สองร้อยข่อยไปผ่อนมาเมื่อ้วาน
โอ พี่น้อง
ซี้นดาดเด้อพี่น้องซี้นงัวเด้อไม่มีหมูเด้อวันนี้อะหมูเขาเอิ้นวัวกระทะพี่น้องจ้าอืม
ไม่กันสั้นก็ได้
จะมีนี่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 พ่อนี่นี่มันก็จะมีปลาหมึกนะคะทำเองเด้อพี่น้องปลาหมึกแล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีเนื้อวัวเด้อพี่น้องจ้านี่ปลาหมึกก็เป็นหนวดนี่ลงหม้อเลยนี่แล้วก็ลวกลวกลวกไปสิลวกไปเลย หมักแล้วเรียบร้อยหมักไว้ตั้งแต่เช้าๆพี่น้องพี่น้องมานาหน่อยเอ้ยมากินน้ำแม่เด้อลูกเด้ออุปกรณ์ผักก็จะมีเนี่ยมีผักบุ้งมีวุ้นเส้นมีเห็ดเข็มมีเท่าไหร่ก็กินแค่นั้นแหละพี่น้องจ้ะหม้อก็ใหญ่ดี
อืม
ลวกก็เด้อไฟไม่ต้องแรงมากนะบ่ได้เฮ็ดไฟแห้งเลยอ่ะมาค่ะพี่น้องจ้าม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 ากินน้ำกันเด้อเฮ็ดซี้นดาดกินได้มันไม่ได้ซี้นดาดดาดซี้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> นางเป่าน้องม่วนกินพี่น้อง
แล้วบ่กินจุด
กินก้อนโลดกินโลดได้นางเบิ่งน้องม่วนกินก็มีแห้งหัวใจแล้ว
อืม ครับเนื้อวัวแล้วพี่น้องเนื้อวัว
โชว์แล้วยังผักกันนี่โอ้ใช่แล้วเนาะ
โชว์แล้วค่ะ
บ้านเต็มเลย
สามมนชอบโชว์
อันหม้อกระทะใหม่เด้พี่น้องมันซื้อใหม่วันเพิ่นดาวมาใหม่สดๆร้อนๆจากโลตัส
จากตลาดมันซื้ออยู่ตลาด
เอาซื้อตลาดเนี่ย
น้ำจิ้ม ลวกกุ้งมานานหน่อย
ลูกข่อยนอนเบื้องอัน หนังการ์ตูน
ลืมซื้ออันอันนั้นมา
คือหยังเนี่ย
กิมจิ
อ๋อผักดองอะนะ
อืม
กิมจิ
แซ่บ ทำเองก็อร่อยเองเด้อพี่น้องจ้า อืม กินไหมเนี่ย
กินก้อนเนาะ
อืม
ไปนั่งเล่นตากพัดลมน้ำเจ้าเลย
พี่น้องจ๋าเพื่อน พูน อ้างอ่ะอ่ะปากอ่ะปากอ่ะปาก <laughs> เอ้ยนะ สาวมนนี่กินแต่ของแซ่บๆแต่ละมือเลย
แต่ว่าคันแม่นคันแม่นซี้นดาดมันต้องเอาซี้นติดมันคักๆเนาะแม่เนาะ
แม่นอันนี้มัน
นี่คัก
นี่ก็แซ่บกัน
เออ
อร่อยเด้น่ะ
มันก็คือจั่งเราปิ้งใส่หีบบ่แม่นเลยแซ่บกว่าซี้นน่ะ
กันนั่นแหละ
เนาะ
กินหนวดปลาหมึกแล้วเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี่
เออบึ้มบั้มบั้มเลย
บรรยากาศดีพี่น้องจ๋า
ฝนตกที่นอนฟังเสียงเขียดฮ้องฝนตกใส่หังลิ้นแหน่ เสียดหยังพี่น้องนอกจากผ้าแพรของหัวยันตีนนอนเท่านั้นแหล้ว
แม่นบ่เนาะ
หาเมียน้อยมานอนกกบ่
อืม
<laughs>
หาเมียน้อยเอาได้เมียสาวบ่แม่นเมียน้อย เมียน้อยก็เอาบ่ได้เมียเฒ่าอย่าเอาเด้อพี่น้อง มันไม่น่าเอา เมียไล่กับแก่ห้ามเอาเด็ดขาด มีกับแก้ตัวหนึ่งเฒ่ากับแก้เฒ่ากับแก้ไล่เนาะ จะไปเอามัน มันเป็นตาขี้เดียดมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่เนาะตัวเดียว เฒ่างามก็เยอะแยะเด้อพี่น้อง เฒ่าบ่งามแล้วจิตใจสกปรกมันก็เยอะแยะ
กินแล้วก็ซิมกันนะ อืม อร่อยมาก
เค็ม อืมเอาถ้วยมามันเอาครีม
นะ มันอากาศครึ้มๆมันก็เลยอยากกันคือสิมืดแน่บ่มืดแน่
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเอ้ยมากินน้ำแม่บุลูก แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม ลวกกินน้ำนี่ก็แซ่บ ย่าง
ไข่เลย แซ่บกว่าหมูเด้อ ซี้น จะอร่อยกว่าหมู
ว่าเป็นมักก็หมูเลย
เออเอากุ้งไว้ให้อีหลา
อืม
มานานมากินกุ้ง มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า ให้พ่อจับเทเอา
มือก่อน
มือเป็นหยังคือเห็นเขาไปด่าลิ้นอยู่
เท่าแล้ว
เป็นหยัง
มื้อนี้ก็เริ่ม มื้อนี้ก็สบายแล้วเริ่มจับของจริงได้แล้ว ไงอ่ะ อร่อยมันเขาจะแข็งแรงหมดเลย มื้อมือฮื้อหมดแล้วพี่น้อง
อ๋อดอกเห็นอีเฒ่ายำยามมันด่าเล่นอยู่ซุมื้ออยู่เฒ่าสองเฒ่านางเฝ้าปูนกล
เอาไว้แล้วไหน
เฒ่าสองเฒ่านางเฝ้าปืนโกนพี่น้องจ๋า
เอา ไว้เนี่ยไหน
เวรกรรม
<laughs> สามตอนอิ่ม กินหลายๆ
แซ่บๆไหม เห็ดเค็มนี่ก็แซ่บ อย่าเบื่อเขาเด้อพี่น้องจะไม่จะกิน เสียดยังดอก จะหน่อยหน่อไม้มันออกจังสิพาไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ใต้ดินนะพอเนาะ
แมน
หามาอัน หามายังเกาะเขา
น้ำมันแกงบ่
บ่หอมหามาต้มแม่หน่อไม้ใต้ดินนั่นเนาะขาวๆหั่นน่ะ โอ้แซ่บ เอาคนหน่อยมาโชว์เนี่ยเปียง
แม่เปิดไฟแล้วมันแจ้งนิดหน่อย
มันก็แจ้งเปิดบ่เปิดมันก็แจ้งนั่งอยู่นี่นะ
เด็กหมด
อืม
คนหน่อยว่าไปกินน้ำแมวลูก
นาเอ้ยมาเอากุ้งไหมลูก
ไป นะ เร็ว ออกมา ไปไป
แครอทหนูแซ่บๆหวาน ป๊าด ป๊าดมาแล้วติมาแล้วติมาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้า อันนี้อันนี้กุ้งเนี่ย คือบ่เอา
ว้าวนะ
อันนี้กุ้ง นี่ของแม่ค่ะของแม่จ้ะ นี่ของแม่มันจะเผ็ดนะลูกนะไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้น ไม่ไม่ไม่ให้เล่นแล้ว ของมากวนแล้วมั้ง ถ้าบุกวนก็ขึ้นฮอด ไม่ได้ไม่ได้ นี่แม่เสียเอาให้ นี่
นี่
คุณ เล่นโลดนี่
จริงเละจริงๆกุ้งมันไปไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเออ กินโลดเอา นี่แครอทนี่ก็กินได้อืมเลย นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ย กินที่หุ้มข้อ มาแน่แน่แน่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงมามาพ่อมา
นี่แครอทแม่ลวกให้
โอ้ย
ก็เอาแครอทมาฝาก จะให้เธอได้ชิม ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง ก็เอาแครอทมาฝากเอา เอาไปไปเข้าในบ้านไปถ้าเป็นงี้ไป รำคาญ
ไม่กินอะไรสักอย่าง
เออ ยังกับว่ากิน ปลาหมึกปลาหมึกแม่เอาออก
ไม่ต้องกินของแพง
ใครว่าแครอทไม่แพง แครอทแพงจะตาย
มีตา
ลืมตำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำเนาะ กินแบบเผ็ดๆเด็ดจ้า กินผู้เดียวก็แซ่บเลย <laughs> ลวกให้มานาเผื่อมานาจะกิน เอ้ย สิมาเปิดเพลงให้ข่อยฟังนี่เนาะบัดนี้เนาะ อืม มาเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืมลวกอะไรหยาดเนี่ย เอาไปผัดกะเพราเนาะพี่น้องคือสิแซ่บเนื้อหมึกกุ้งรวมฮิตกันเลย ลวกไว้ให้บ่าวเผ็ดปัดพอแล้วได้พี่น้องจ้าจะได้ลาพี่น้องได้ กินพอเป็นวิธีพี่น้องจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้มนต์นำแหน่เด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เนาะดูปิดกล้องเองก่อนเด้อบัดนี้เด้อโอ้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 